สวัสดีครับ ผมเจจาก Big Auto วันนี้ทาง Big Auto มีรถยนต์มานำเสนอให้กับท่านผู้ชม ที่กำลังมองหารถผู้บริหารเกรดระดับพรีเมียมในราคาเพียงหลักแสนเท่านั้น ถ้าอยากรู้ว่าเป็นรถอะไรตามผมมาเลยครับ เรามาดูในส่วนของไฟส่องสว่างหน้ารถกันก่อนครับ Camry คันนี้ให้โคมไฟแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับหลอด แอล อี ดี สีขาว และเช่นเดียวกันกับไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวเช่นเดียวกัน ส่วนกระจังหน้าดูจากดีไซน์แล้วเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ เพิ่มมิติให้กับตัวรถขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเช่นเดียวกันครับ ส่วนความปลอดภัยนั้น Camry คันนี้ให้เซ็นเซอร์ช่วยกะระยะด้านหน้ามาถึง สอง จุดด้วยกัน เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยของรถคันนี้หายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ Camry สองจุดศูนย์ G คันนี้ให้ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับแก้มยางที่ขนาดกำลังพอดี ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลระหว่างการขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนจุดเด่นของด้านหลังเนี่ย Camry ให้เซ็นเซอร์ช่วยกะระยะในการถอยมาถึง สี่ จุดด้วยกันครับ และในส่วนของไฟถอยไฟเลี้ยวหรือไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยครับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้อย่างแน่นอนครับผม เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ Camry คันนี้กันบ้างครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า มีแรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร และมีอัตราการประหยัดน้ำมันสูงถึง สิบหก กิโลลิตรครับ และส่วนที่ทำให้ตัวรถคันนี้ประหยัดน้ำมันถึง สิบหก กิโลลิตรได้เนี่ย เพราะมีระบบ Stop Start System ครับ แน่ ในเมื่อเศรษฐกิจตอนนี้น้ำมันค่อนข้างแพง ตัวรถคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าในกันต่อครับ อ๋อผมลืมบอกท่านผู้ชมไปครับ ตัวรถ Camry สองจุดศูนย์ คันนี้ใช้ระบบกุญแจแบบ Smart Keyless Entry ครับ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันก่อนครับ Camry คันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมโหมดความบันเทิง การฟังเพลง หรือแม้แต่การควบคุม Cruise Control เนี่ยทำผ่านพวงมาลัยหมดเลยครับผม แล้วก็พระเอกของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ ในส่วนของจอหน้ารถครับ Camry ให้มาเป็นแบบ เจ็ด นิ้ว ผมว่าการออกแบบตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดี สำหรับผู้ที่อยากทัชสกรีนก็สามารถเลือกใช้งานแบบทัชสกรีนได้ หรือถ้าใครสะดวกอยากจะเป็นกดปุ่ม ก็สามารถเลือกใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ความถนัดเลย ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดี และส่วนของตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้รถเนี่ยเคยประสบปัญหาอย่างเช่น ฝั่งนู้นร้อน ฝั่งคนขับหนาวก็จะแย่งกันปรับ แต่ถ้าเป็นตรงนี้ครับ ปรับอิสระแยกได้เลย ใครอยากจะร้อนใครอยากจะหนาวตามสบายครับผม เรามาดูในส่วนของเกียร์กันบ้างนะครับสำหรับ Camry คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ ซี วี ที แบบ Sequential หก Speed ครับ สามารถ ตึ๊บเปลี่ยนเกียร์ทางด้านนี้ได้เลยนะครับ อยากจะเพิ่มหรืออยากจะลดเนี่ยสามารถควบคุมได้ง่าย ใช้งานค่อนข้างง่ายครับ เป็นมิตรกับมือใหม่มาก และจุดเด่นที่สำคัญของ Camry คันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ระบบนี้ผมชอบมากเลย คือระบบ Wireless Charge ครับ แค่วางมือถือไว้เลยครับ ไม่ต้องเสียบสาย เดี๋ยวตัวรถเขาจัดการชาร์จแบตให้เองครับ สะดวกมาก ถือว่าระบบทั้งหมดที่ Camry สองจุดศูนย์ คันนี้ให้มาเนี่ย นับว่าคุ้มค่ามากกับรถ D segment ในระดับราคาแค่หลักแสนครับ
และหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถ Camry ตอนนี้ทาง Big Auto ก็มีข้อเสนอที่ดีพิเศษมากมายครับ หากสนใจเนี่ยติดต่อหาเราได้เลยครับ ส่วนตอนนี้ผมเจจาก Big Auto ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ